ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM Ranger นะครับผม ก็เข้าเกมมาวันนี้ก็เป็นเอเลน 9 ดาวเลยนะครับ <coughs> แล้วก็มี อีเวนต์มาใหม่นะ ก็ให้เรา login ตามปกติเลยนะครับ ก็ กบดาวก็ไม่เห็นมาแล้วนะ นานแล้วด้วยนะเมื่อไหร่จะมา อุ้ย อีเวนต์ login ของขวัญขนนก โอ้โหนึกว่าอะไรนะครับ 2023 สวยจังเลย ออกแบบได้ดี โอเคก็รับขนนกไปนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ก็เครื่องโอกาสคู่เทพนะครับ เอเลนผ่าพิภพไททันนะครับ final อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โหรีวายโคตรเท่เลยนะ เท่จริง คนนี้ต้องได้แล้วป้าวันเนี้ย ก็ มี ประกาศนะครับ ก็เป็นกิจกรรม นะครับ ก็ทำกิจกรรมแล้วก็ได้ตั๋วกาชาตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะเสียงแหบหรือว่า เสียงแบบไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเพิ่มโอกาสมาแล้ว อ่ะ ก็ ผมก็มีรูบี้ 1,500 นะครับ ตอนนี้ก็เก็บสะสมไว้รอเดือนไม่ใช่เดือนดิรอเดือนนี้แหละ เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ โอเค มี 53 ใบนะ จาก56 นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดไป 5-6 ใบ ไม่ใช่ 5-6 ใบดิ เปิดไปวันรอบ 2 รอบนะครับ ก็เกลือ เปิดดูเชิงนะครับ มา ให้ได้เฮหน่อยได้ปะ เอเลนออกมาตัวแรกนี่คือจะเฮเลยนะครับ เฮดังๆเลยนะ <coughs> ตอนนี้ร่างกายผม กำลังกลับมาดีนะครับ ก็เหลือแต่ไอนะฟึบ โอ้โหกบ ไอ้กบนี่มาหลายรอบแล้วนะ ตอนที่ผมสุ่มไป ครั้งแรกก็มันมาด้วยนะครับ มาตัวที่2แล้วเนี่ย มาหน่อย เอเลน รีไว อะไรมาก็ได้ ถ้าให้ดีก็มาครบเซตไปเลยนะ มีแค่53 ใบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วนะ แปลกๆแล้วนะ ทำไมมันมาติดต่อกันอย่างเงี้ย กบพร้อมนะเนี่ย กบมีอยู่20 กว่าตัวนี่แหละครับ ก็ ถ้ามาปุ๊บก็ปั้นเลยนะ ตัวเกม โอ้โห อย่า เอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ย จะไม่มาหรือไง ถ้าไม่มานี่คือผมจะลองสุ่มสัก300นะ ลองดู ลองดู ลองเชิงนะครับ มา ไม่ลองเชิงแล้วตอนนี้ก็ต้องใส่สุดแล้ว มา โอ้โห ผู้จัดการยังจะมาอีก ไม่เอาแล้ว ขอเอเลนได้แล้วนะธาตุไม้ เอเลนธาตุไม้เลย อยากกระโดดกับเพื่อนแล้วเนี่ย อยากเป็นจิงโจ้แล้วดองดองดองแล้วเนี่ยใน PVP นะ <laughs> โหดมากเลยนะครับใน PVP มาเธอ โอ้โหทำไมไม่มาสักทีล่ะเฮ้ย เริ่มหวั่นแล้วนะ เริ่มหวั่นแล้วนะ ไม่มาเนี่ย มาเร็วก็หยุดเร็วนะรีไวกับเอเลน ขอเถอะ ไม่ขอเยอะหรอก โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคนเข้าเกมมาเป็น9ดาวนะครับ มา รอบนี้แหละ ผมจะลองเปลี่ยนภาษาดูเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ เห็นเขาลองใช้กันนะ เล่นสูตรกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามารอบนี้ก็ โอ้โห เขียวกระจีไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นสักครู่นะครับ โอเค ผมตัดสินใจแล้วไม่เปลี่ยนละ เดี๋ยวมันยุ่งยากนะ โอเค ไม่เปลี่ยน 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 บทมันจะมาเดี๋ยวมันก็มา ดวงใครดวงมันนะทุกคน คือถ้ามานี่คือกบนะกบพร้อมนะ ตอนนี้กบในครั้งนี้สั่นมากเลยนะอยากปั้นตัวใหม่แล้ว มาเถอะ เท่มากเลยนะลูกพี่ โอ้โห อัศวิน เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มถือมีดดาบแล้ว หรือเปล่าวะ เฮ้ย จะไม่ออกเลยเหรอ สองรอบสุดท้าย ให้เฮหน่อยคืนนี้ 4 ทุ่มคืนนี้ ให้ได้เฮดังๆหน่อย นะ ปึ๊บ โอ้โห วันหยุดฤดูร้อน ครั้งสุดท้ายแล้ว ขอฝากคนละไลค์หน่อยนะ <laughs> คลิปนี้จะแห้วไม่ได้นะเนี่ย อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง 200 sub แล้ว คลิปนี้แหละ ต้องถึงแน่นอน 200 sub เฮ้ย ก็เกินไป ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่อยากให้มานะ มาเถอะ มาเถอะนะ ถ้ามาก็จบ โอ้โห ปรมาจารย์ก็มาเยอะนะตัวเนี้ย ชิบหายแล้วผม เอาไงดี 300เหรอ มา 300ก็ 300สักรอบนึง โอเค ถ้ามาก็คือจบ ถ้าไม่มาก็ผมก็จะเบรกไว้ก่อนนะ โอ้โห 300ค่าเก็บมาตั้งนาน ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน รีไวไททัน เอเลน ลงมาในจุตินี้เถิด โอ้โห บุตรชายแห่งมังกรนี่มาเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห หมูป่า ไม่เอาแล้ว เขาออกจากถ้ำได้แล้วนะ เอเลน่า 3แล้ว โอ้โห บ่นเยอะไง บ่นเยอะไง ต่อไปก็จะแจกใบแดงให้ผมแล้วเนี่ย โอ้โห เด็กประถม โอ้โห ไม่มาแล้วล่ะมั้งเนี่ย เรียบร้อย โรคไตถามหาไหมล่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้โหไม่มาเลยว่าเฮ้ย เอาไงดีทุกคน ถ้าผมสุ่มไปอีกเหรอ ก็จะเหลืออยู่400นะครับ เฮ้ยแต่ผมชอบอยู่นะเรื่องเนี้ยแล้วก็ เห็นมันโหดมากเลยนะ จะไม่มาเลยเหรอ58ใบ50กว่าใบ60กว่าใบ ไม่ออกเลยเอาไงดี ยังลังเล <laughs> ตอนนี้ผมยังลังเลใจอยู่นะครับว่าจะเอาดีไหม ถ้าผมสุ่มไปรอบนี้ก็เหลือประมาณ400นะ อ่ะ อีกสักรอบคิดว่าน่าจะ600เพชรได้ทัน600เพชรก็จะสุ่มเกียร์คริสต์มาสได้ประมาณสัก กี่รอบอ่ะ1 2 3รอบนะครับ ก็มาโหรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็พอแล้วนะ โอเค มาเถอะใครก็ได้สักตัวนะไม่เสียหายหรอก นะ โอ้หวังสูงก็อย่างนี้แหละนะไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า มาเถอะนะ มาเถอะขอเฮ โอ้โห คนบิดลูกโป่งเฮ้ยเหมือนเริ่มคล้ายละสูงละอันนี้สูงละ โอ้โหอันนี้เตี้ยแล้วไม่เอาอันนี้คือเตี้ยแล้วนะ โอ้โหไอ้กบนี่มันมาโอ้โห กี่รอบแล้ววะเนี่ย โอ้โหไม่มาแล้วมั้ง โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยถังโอ๊กนี่ก็มาเยอะ เรียบร้อยครับคลิปนี้ แห้ว บอกเลยว่าแห้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ กิจกรรม stage วิ่งก็ปรับใหม่นะให้เราคะแนนพุ่งเยอะขึ้นนะครับ ไอ้กบเนี่ยมันมาแบบโอ้โห double อะ double อะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอะ มันมา double อะเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยมันมา6ตัวเนี่ย ดู มา4แล้วนะ5มา5ตัวนะครับคลิปนี้ คือโอ้โหจะเอาอะไรนักหนาวะเฮ้ยกบ ถ้าไม่มาผมก็จะปั้นเอมิเลียขึ้น9ดาวนะครับเพราะว่า ผมก็อยากปั้นนางขึ้น9ดาวนะโหดมากนะครับ โอ้โหคลิปนี้แห้วนะทุกคน ไม่เป็นไร เราก็จะสู้ต่อไปนะครับ ถึงเราจะไม่ได้นะ เอ๊ะถ้าสุ่มไปอีกก็เหลือ100เพชรโอ้โห อยากคิดมันก็อยากได้ตัวละครก็อยากได้เอาเข้าไปเอา มาเดี๋ยวเช็คดูกบก่อน กบของเรามีอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะเลือกทั้งหมด23ตัวนะครับ ก็เยอะเยอะเยอะก็เลือกได้1แม็กนะ โอ้โหไม่ได้หรือไงวะเนี่ยเอาตัวละครก็ยังเต็มนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้เปิดไปประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ600 ruby แล้วก็อีก ตั๋วกาชาประมาณ 50 กว่าใบนะครับ 50 ใบเลยล่ะ ไม่ออกเลยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนได้นะ ไม่แห้วเหมือนผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย